สวัสดีค่ะ 14:18 วันนี้เรามา checklist นะคะแฟชั่นสไตล์ by แม่หมอใบปลิวแล้วเดี๋ยวหมอจะปักหมุดปักตะกร้าไว้ให้หายไปหลายวันเนอะกลับมาแล้วจ้าทุกคน วันนี้วัน Tuesday say hi TUSDAY สวัสดีค่ะ รองเท้านะคะ เริ่มกันที่รองเท้าส้นตึกแบบนี้นะ ส้นตึกแบบนี้นะคะ สีน้ำตาลรู้สึกจะมี2-3สีเดี๋ยวหมอไปปักตะกร้าให้นะ แบบนี้ค่ะ ใส่เดินสบายมาก จะเก็บเต็ม แว่น ออกแดดเปลี่ยนสีนะคะ มาใส่ใจกระเป๋า cross body แบบนี้เดี๋ยวหมอปักตะกร้าไว้ให้จ้ะ จุ telephone ได้ประมาณ2เครื่องเนาะ นี่ค่ะ เป็น cross body แบบสะพายได้แบบว่าตามอัธยาศัยอ่ะไกลๆวันนี้เรา 90 ค่ะ แฟชั่นยุค 90 โอเคเนาะ ไปหาเสบียงกันค่ะ นี่นะ เดี๋ยวหมอจะปักหมุดไว้ให้ สนใจจิ้มตรงก้า อะไรรองเท้า1ชู1นะคะ แว่น2นะคะ แบ็ค3นะคะ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขค่ะ สนใจทุกอย่างที่เป็นแฟชั่นสไตล์ by แม่หมอใบปลิวก็คือจิ้มตรงตะกร้าค่ะ ไปละบ๊ายบาย love you.